นี่คือร้านอาหารใต้ในสุพรรณที่เจ้าของร้านเป็นคนใต้แท้ๆ ยืนทำเองปรุงเองแบบจานต่อจานเลย ส่วนบรรยากาศร้านก็ร่มรื่นมากมีบ่อปลาคาร์ฟอยู่กลางร้านเลยนะ แถมที่ร้านเป็น pet friendly และยังมีโซนคาเฟ่ด้วย ที่นี่เลยจ้าเดอะเบียร์คาเฟ่ร้านจะอยู่ใกล้ๆกับแยกศรีประจันเลยนะ ส่วนที่นั่งที่นี่จะมีให้เลือกหลายโซนเลยทั้ง indoor outdoor ห้องส่วนตัวหรือจะดาดฟ้าแบบนี้ และชอบสุดๆเลยมีบ่อปลาคาร์ฟกลางร้านสามารถให้อาหารปลาได้ด้วยนะ ส่วนเมนูอาหารใต้เขาจะมีให้เลือกหลายอย่างเลย แถมพี่เจ้าของร้านคือยืนทำเองปรุงเองทุกจานอะและใช้วัตถุดิบมาจากใต้ทั้งหมดรับรองแซ่บแน่นอน เรากับเพื่อนนี่สั่งกันมาอย่างเยอะ จานนี้เวลาเรามาร้านอาหารใต้คือต้องสั่งตลอดผัดสตอกะปิกุ้ง ตัวสตอมาเม็ดใหญ่มากส่งตรงมาจากใต้เลยนะ และให้ดูตัวกุ้งมาชิ้นใหญ่เต็มคำผัดมาได้กลมกล่อมเผ็ดนัวรสมาก ยังมีเมนูผัดเผ็ดสตอหมูสามชั้น จานนี้ทำมาถึงเครื่องแกงมากเข้มข้นเผ็ดเข้าเนื้อสุดๆ ส่วนถ้วยนี้แกงส้มปลาสำลียอดมะขามอ่อนเป็นรสชาติแกงส้มแบบใต้แท้ๆเลย น้ำแกงคือเข้มข้นปลาสดชิ้นใหญ่มาก กินกับข้าวราดน้ำแกงไปเลยแบบนี้เต็มสิบไม่หักยังมีปลากระเบนย่างผัดเผ็ดใบยี่หร่าเมนูนี้หากินยากมาก เนื้อจะมีความนุ่มหนึบๆเผ็ดจัดจ้านอร่อยเลย จานนี้หมึกซอผัดน้ำดำอ่ะให้ดูความปลาหมึกที่ร้านบ้างมาใหญ่มาก แล้วผัดมาได้รสชาติเค็มๆหวานๆหมึกก็ดีเลย ยังมีแกงคั่วกระดูกอ่อนใบพายและหล่นปลากุเลาเค็มตากใบก็มาพร้อมชุดผักแบบนี้ ส่วนจานนี้ปลาเก๋ามังกรทอดเกลือตัวปลาชิ้นใหญ่ทอดมาได้เหลืองกรอบกินกับตัวน้ำยำเปรี้ยวเค็มหวานคืออร่อยมาก และที่ร้านด้วยความมีโซนคาเฟ่พวกของหวานก็ทำมาได้ดีเลย มีทั้งมัทฉะลาเต้ honey toast ช็อกโกแลตและบิงซูเมลอนแบบนี้ก็อร่อยสดชื่นสุดๆ ใครแวะไปสุพรรณแล้วอยากกินอาหารใต้แบบเข้มข้นเข้มข้นแนะนำต้องมาเลยเดอะเบียร์คาเฟ่ร้านจะอยู่ใกล้ๆกับแยกศรีประจันนะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงสองทุ่มอาหารอร่อยบรรยากาศก็ดี PailongDo